สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอนจะมาพาไปดูโรงแรมไหมทองรีสอร์ทค่ะ เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆตัวเมืองเพชรบุรีค่ะ เส้นทางที่จะเดินทางไปรีสอร์ทนะคะ ก็คือเส้นทางที่จะไปอำเภอบ้านลาดค่ะ แถมถนนเส้นนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะไปต่อถึงแก่งกระจานได้ด้วย หรือว่าจะใช้เป็นทางลัดหนีรถติดนะคะ เพื่อที่จะกลับกรุงเทพไปออกบายพาสก็ได้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยมีร้านกาแฟนกฮูกเห็นป่ะ
อืม
ขาวๆดำๆอ่ะ
ตรงข้ามร้านนี่นั่นเลยอ่ะ ตรงข้ามอเมซอนเลยอ่ะ
เออร้านมันน่ารักอ่ะ
อืม
เออ
เลยมึงเลยอีกเลยตามเคย เดินข้ามมาซื้อ นี่ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะ ไหมทอง ก็ไปจอดข้างหลังดีกว่า
จอดตรงนี้ก่อนก็ได้
จ้ะแล้วรถเขาจะออกได้ไหมอ่ะ
เอ้ยทำไมอ่ะ เอากระเป๋าไปเลยแล้ว
เอาแต่ว่าไปเอากุญแจก่อน
เอาขึ้นแล้วเดิน
ห้องข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มีโต๊ะเขียนหนังสือให้ นี่ ไฟอยู่ไหนเนี่ย คืนละ600 บาทนะคะ ก็จะมี หมดเลย เจ๊ ตู้เสื้อผ้า ตู้เย็นมีน้ำให้2 ขวด โอเคเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก เขาก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆเนาะ Morning ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะ ในส่วนของโรงแรมเนี่ยเขาจะมี นอกจากตรงตัวโรงแรมแล้วอ่ะ เขาก็จะมีริมน้ำ เนี่ยมันนิ่งมาก เป็นรถขนาดสั่นๆแล้วก็เอามาดูเช็คดูว่าโอ้โหสวยเว้ย ค่ะ มาให้นั่งพักผ่อน บ้าน ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นไหมทองริเวอร์ไซด์นะ ก็จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำเพชรเลย เขาก็จะมีไม่กี่ห้องอะค่ะ 1 2 3 4 5 6 ห้อง
ราคาเท่ากัน
ไม่ อันนี้จะไม่หลักพันอะไม่ถึงประมาณ800 800 ถึง 900 แล้วแต่ช่วง เนี่ยค่ะ ข้างในห้องเดี๋ยวไว้ไปดูรูปที่เคยถ่ายไว้อันเก่าๆ แล้วก็จะมีที่จอดรถด้านล่างนะ ก็จะอยู่ติดกับ ริมแม่น้ำเพชรค่ะ อันนี้น้ำเยอะหน่อย ช่วงนี้เป็นเดือน ปลายตุลาคมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นโซนของอาหาร
เล่นน้ำไปนะ
ใช่ใช่ อันนี้ยังน้อยนะ นี่น้ำลงแล้วนะ
อืม
ปกติถ้าขึ้นเต็มที่ก็จะถึงขอบ
เดินไปดูนะ
ใช่ใช่ ค่ะ นี่เป็นโซนอาหารเช้า อาหารเช้าเขาก็จะเป็นชากาแฟค่ะ แล้วก็ขนมปังเหมือนด้านนอกค่ะ อันนี้มีทางลงไปเดินปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีเรือคายักอะให้พวกเราพายด้วยนะ ช่วงนี้ น้ำเยอะหน่อย ถ้าเป็นช่วง บางช่วงน้ำก็จะลดลง จริงๆจะว่าไปเหมาะกับการมาลอยกระทงมากเลยนะคะ ที่พักคนก็ไม่เยอะด้วยนะ ใครหาที่เที่ยวอยู่เนาะ นี่นะคะก็จะเป็นระเบียง ไปเดินกัน เอาเรือคายักเขาเก็บมาแล้ว ตอนนี้พายคายักคงไม่ได้นั่งชมวิวไปก่อน
น้ำแรงรู้
เหมาะกับมาลอยกระทงกันไหม
น้ำแรงก็ได้
เอาไหมมาลอยกระทงไหมจะได้จองให้ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมอ่ะ อ๋อถ่ายเองก็ได้ลืมไป ขาตั้ง อันนี้จะเป็นร้านรถ น้ำอ่ะ ก็จะเยอะอย่างนี้เลยนะเวลาเล่นอ่ะบางท่าก็จะแบบสูงอ่ะ แต่บางท่าน้ำก็แบบ ตื้นอย่างบ้านย่าเงี้ยประมาณเท่านี้ แต่ถ้าขอบขอบก็เยอะ ก็จะโดดน้ำเล่นกันเนี่ยจะโหนต้นมะเดื่ออย่างเงี้ยมันจะมีต้นมะเดื่อยื่นยาวลงไปอ่ะแล้วก็แบบ กระโดดน้ำเล่นกันว่าคือจะเจอกันในท่าน้ำแบบคือแบบวัยรุ่นอ่ะผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ใส่เสื้อผ้าเล่นนะไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะ ย้อนแสง วันนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะ เมื่อวานนี้ฝนตกตอนค่ำๆอ่ะ หาอะไรทานยากมากเลยแล้วมันเป็นช่วงของแบบ โควิดอะเนาะ ทุกคนก็จะแบบเก็บร้านเร็ว เช้านี้ก็ยังมีแบบ เนี่ยค่ะเมฆมันฟ้าไม่ใสอะ แต่จริงๆจะว่าไปถ้ามาพักผ่อนแอนว่าอากาศอย่างนี้ก็โอเคเนาะแต่ว่าถ้าถ่ายรูปก็ ใครที่แบบ ชอบถ่ายรูปก็อาจจะแบบ แสงอาจจะไม่สวย แต่ถ้ามาพักผ่อนก็อากาศกำลังดีเหมาะกับการพักผ่อน ที่นี่ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะ ไม่ไกลจากที่เที่ยวทะเลอะชะอำปึกเตียนหาดเจ้าสำราญ หรือใครที่แบบว่าเป็นทางผ่านก่อนเดินทางกลับกรุงเทพ โอเคเลยอะส่วนนี้เป็นส่วนของ ที่เขาสร้างเพิ่มเนาะน่าจะเป็นส่วนของการจัดเลี้ยงอะค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นตัวโรงแรมเนาะ
ใครที่แบบมาทำงานอย่างเงี้ยค่ะแล้วมองหาที่นอนนะแอนว่า
ลองนี้ได้
ได้ค่ะโอเคอยู่นะ สำหรับ เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวกันค่ะที่นี่เขาก็มีเดี๋ยวไปให้ดูนะ เขาก็จะมีมุมอาหารเช้านะ นั่งทานกัน นะคะ อาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นอาหารเช้าแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เป็นอาหารเช้าที่แบบ ฝนจะตกแล้วค่ะ แต่แอนจะเข้าไปทานข้าวในเมืองดีกว่าเพราะว่าเพชรบุรีของกินอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยเนาะไหนๆมาทั้งทีแล้วอ่ะก็เลย มันไม่หาของกินไม่ยากอ่ะ แอนจะพาไปกินโจ๊กร้านหนึ่ง